เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Crystal of Atlan กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ตัวเกม Crystal of Atlan ได้ทำการอัปเดต patch collab กับอนิเมะชื่อดัง One Punch Man ซึ่งในวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปเรียนรู้กิจกรรมของตัวเกม และที่สำคัญจะพาเพื่อนไปรู้จักระบบไม่ลับ แต่หลายคนเลือกที่จะมองข้าม มันคือระบบอะไรค่าพลังได้จากตรงนี้มากน้อยขนาดไหน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืม Download มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปพูดถึงระบบไม่ลับแต่ถูกหลายคนมองข้าม เดี๋ยวผมมาพาเพื่อนนะครับไปเรียนรู้กิจกรรมของตัวเกม Crystal of Atlan สำหรับการ collab กับอนิเมะชื่อดัง One Punch Man กันหน่อยละกันครับ ในส่วนของ part ก่อนหน้านั้นครับเราจะเป็นการสรุปกิจกรรมใช่ไหมครับว่าเอ้ยมันมีกิจกรรมอะไรมาบ้างในการอัปเดต patch ในรอบนี้ แต่ในวันนี้ครับเราจะพาเพื่อนไปเล่นกิจกรรม ซึ่งระยะเวลากิจกรรมนะครับบอกเลยครับว่าอยู่กับเราแค่ประมาณ 1 เดือนเท่านั้น ซึ่งกิจกรรมเราคาดหวังไว้มากพอสมควรนะว่าจะมีอะไรที่แปลกใหม่แปลกตาเข้ามา แต่ตัวเกมนี่ก็เป็นการที่ให้เราไปสู้กับมอนมีการเปลี่ยนอวตารอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าระหว่างทางเนี่ยจะมีการสอดแทรกกิจกรรมใหม่เข้ามาต่อจากนี้หรือเปล่า เพราะว่ากิจกรรมที่มาณปัจจุบันเนี่ยบอกได้เลยครับว่าน้อยมากๆสำหรับการเล่นกิจกรรมครับขอเริ่มในส่วนของกิจกรรมแรกเลยนั่นคือการเดินทางสู่เส้นทางฮีโร่สำหรับกิจกรรมนี้เราจะได้รับหนังสือใบรับรองนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับมันเรียกว่าสัญญาฮีโร่ซึ่งเราจะสามารถได้รับสัญญาฮีโร่เนี่ยวันละประมาณใบเท่านั้น ซึ่งแต่ละ 10 ใบที่เราจะได้รับเนี่ยเราได้รับจากเงื่อนไขอะไรบ้าง ก็คือการที่คุณใช้พลังงานสีเขียวในแต่ละวัน ซึ่งบอกเลยครับว่าถ้าลงนรกแห่งห้วงลึกเนี่ยหนึ่งรอบคุณจะได้รับไอเนี้ยกลับมา 2 ใบ เอาง่ายๆก็คือทำกิจกรรมประจำวันของเราปกติเลยเว้ยทุกคน เราก็จะได้รับไอเนี้ยกลับมาทั้งหมด และเราได้รับกลับมาแล้วนะครับสำหรับรูป 1 กับรูป2เนี่ยมันใช้อยู่ที่ประมาณ 5 ใบในการปลดล็อก พอเข้าสู่รูป3ครับจะเป็น 10 ใบ รูป 4 10 ใบ รูป 50 10 10 ไปเรื่อยๆจนถึงกระทั่งช่วงสุดท้ายนะครับหรือว่าหน้าสุดท้ายเนี่ยจะใช้ 2 วันต่อ 1 ใบนั่นเอง เป็นการปลดล็อกแล้วเราก็จะสามารถได้รับของรางวัลตามนี้ได้เลยสำหรับของรางวัลในระดับแรกครับก็คือเหรียญตราแปลงร่างไซตามะที่จะสามารถแปลงร่างเป็น ไซตามะได้ 7 วันนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจาก pass นะทุกคน เพราะว่าในเรื่องของ pass นะครับเขาไม่ได้กำหนดวันไว้ให้นะครับผม นี่ก็คือหลังจากใช้ก็จะแปลงร่างเป็นไซตามะนะครับ หลังจากยกเลิกในการแปลงร่างก็ถูกยกเลิกแปลงร่างปกติ อันนี้ก็คือแปลงร่างได้ปกติ แล้วก็ยกเลิกได้ปกติ ผมไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นถาวรหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้ระบุในส่วนของจำนวนวันให้ ส่วน pass พวกนี้ผมปลดล็อกหมดแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเนาะ อันนี้เราก็สามารถปลดล็อกไปได้เรื่อยๆนะครับ ของรางวัลที่จะได้รับก็อย่างที่บอกไปคือจะเป็นพวกอีโมจิคอนนะครับ โปรไฟล์ของรางวัลอื่นๆ แล้วก็เป็นพวกหินนะครับผลึกปณิธานแห่งห้วงลึกนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ากิจกรรมตรงส่วนเนี้ยมันน้อยไปนิดนะครับ อาจจะมีอะไรมาสอดแทรกหรือเปล่า นี่ไม่แน่ใจนะ ไหนๆก็ collab ทั้งทีอ่ะทุกคน คือมันควรมีอะไรที่ว้าวกว่านี้นะครับ ส่วนกิจกรรมที่2ครับศึกตัดสินเจ้าจักรวาล กิจกรรมนี้ครับก็คือการที่เพื่อนสามารถลงสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ระยะเวลากิจกรรมอยู่ที่ประมาณ 1 เดือน ซึ่งอันเนี้ยรวมทุกตัวละครนะครับ ไม่ใช่ว่าแยกตัวใครตัวมันนะครับ คือรวมทั้งหมดเลยนะ คุณจะสร้างว่ากี่ตัวละครลงตัวใดตัวหนึ่ง มันจะคิดยอดรวมทั้งหมด ซึ่งอันเนี้ยสัปดาห์ละ 3 ครั้งครับ แล้วตัวเกมมันมีอยู่ทั้งหมด 1 เดือนก็คือ 4 สัปดาห์ คือคิดว่าเราน่าจะเก็บแต้มทัน 120 อยู่นะ คิดว่านะครับทุกคน เพื่อที่เราจะสามารถได้รับฉายาพดุงความยุติธรรมที่เป็น rank S นะครับทุกคน นี่ก็สามารถจัดทีมได้ก็ถ้าอยากลงไว้ก็แนะนำว่าลงคนเดียวก็ได้ครับทุกคน ของรางวัลมันไม่ได้ต่างกันมากเว้ยก็คือการันตีแล้วก็จะได้รับอันนี้ที่เป็นเหรียญยุติธรรมครับ ซึ่งเหรียญยุติธรรมเนี่ยมันจะเป็นการอัพเลเวล pass นั่นเอง ส่วนใบอนุญาตฮีโร่ครับก็จะเป็นการเปิด pass ครับแล้วก็หาเหรียญแห่งความยุติธรรมเนี่ยมาทำการอัพเลเวลส่วนถ้าใครเป็นสายเติมครับเพื่อนๆสามารถใช้เพชรอยู่ที่ประมาณ 950 เพชรในการยัด เพราะว่ามันเลเวลละประมาณ 50 เพชรนั่นเอง ซึ่งมันเป็น S5 นะครับ ซึ่งกิจกรรมในรอบนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างน้อยมากๆ ในการ collab ครั้งยิ่งใหญ่ทั้งทีกับ One Punch Man นะทุกคน กิจกรรมค่อนข้างที่จะน้อย นอกเหนือจากนั้นครับก็จะเป็นกิจกรรมในการเติมสุ่มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสุ่มพาหนะ collab นะครับก็จะเป็นของเจนอสแล้วก็ฟูบุกินะครับก็คือเอาง่ายก็คือเกมกาชานั่นเองนะครับก็คือเอาสุ่มไปอะโอกาสที่เราจะได้รับอะมันยากมากๆอันนี้คือแล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับใครที่มีงบก็จัดได้ครับ ส่วนใครที่รู้สึกว่าเอ้ยพี่มันแพงไปก็สามารถข้ามได้ เพราะว่ามันต้องใช้เหรียญในนี้ครับแปลงเป็นกาชาเนี่ยครั้งประมาณ 100 เพชรนะครับ ถ้าใครมีเพชรเยอะก็อาจจะจัดได้ครับทุกคน แล้วก็ลุ้นเอาว่าเราจะได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเราได้แล้วครับ เราก็สามารถมาแลกพาหนะ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ มันมีในส่วนของการ์ดดำซื้อพาหนะอันนี้มาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งไอ้การ์ดดำเนี่ยเราสามารถไปแลกเอาพาหนะคันอื่นในร้านค้าได้ เมื่อเราแลกแล้วเราจะได้รับพวก stat ต่างๆเพิ่มเติมนะครับ นี่ไปร้านค้า แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนนะครับ นี่พาหนะเห็นไหมจะมีให้เราแลกนี่พวกเนี้ยมันจะได้รับ status ที่จะส่งผลต่อตัวละครของเราโดยตรงเลยก็ว่าได้นะครับส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมหรือเรียกว่าเป็นแพ็คดีกว่าน่าจะถูกสุดนะครับผมก็คือแพ็คราคา 1,730 นะครับก็คือแพ็คที่เราสามารถได้รับตัวละครน้องทัตซึมากินะครับนี่ ซึ่งผมอยากได้ตัวละครน้องจริงๆนะ แต่ผมก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าน้องจะมาในรูปแบบของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็คิดว่าจะมาในรูปแบบของอวตาร ซึ่งกิจกรรมรู้สึกว่าน้อยนะ อันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ กิจกรรมมันน้อยมากๆ อันนี้คือปุ๊บซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับใครที่อยากจะซื้อก็สามารถซื้อได้ ส่วนใครที่อยากจะซื้อถูกกว่านี้ก็ติดต่อร้าน Over Top Up หรือซื้อผ่านเว็บช็อปที่ผมทำการวางไว้ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ ราคาก็จะถูกลงแล้วก็จะได้รับพวกโบนัสการเติมเพิ่มเติมกันด้วยนะครับทุกคน อันนี้ก็จะได้รับตัวละครน้อง อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาภายในตัวเกม Crystal of Atlan แต่สิ่งที่เราจะพูดต่อจากนี้ครับนั่นคือระบบที่หลายๆคนมองข้ามนะครับ นั่นก็คือระบบการสะสม stack นะครับ ตัวเกมจะมีกิจกรรมหรือเรียกว่าระบบที่มีมาตั้งแต่ต้นนะอยู่ 2 ระบบครับ นั่นคือการสำรวจสำหรับระบบการสำรวจครับ เป็นการที่เพื่อนๆไปจุดต่างๆของแผนที่ครับ หรือว่าการสำรวจแผนที่ก็ตามครับ มันจะมีจุดที่แผนที่เนี่ยมันยังมีจุดที่เป็นล็อกนะครับ ไอ้พวกทางนี้ครับก็คือทางที่เราสามารถไปสำรวจได้ มันจะมีอะไรซ่อนอยู่ แล้วก็ทรัพยากรที่เราจะได้รับจากจุดนั้นเนี่ยมันก็จะเยอะพอสมควร แต่ละจุดนะครับมันก็จะมีให้เราสำรวจ เมืองต่างๆก็จะมีจุดนะครับ ก็สามารถไปสำรวจได้ ทุกครั้งที่เพื่อนๆไปสำรวจครับ มันจะมีการถ่ายภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งจะส่งผลต่อระบบการสำรวจโดยตรง เพราะว่ายิ่งถ้าเราถ่ายภาพหรือว่าทำการสำรวจมากเท่าไหร่ครับ มันจะได้รับดาวสะสม และดาวสะสมครับ ยิ่งสะสมดาวไปเยอะเท่าไหร่ครับ ของรางวัลที่คุณจะได้รับกลับมาเนี่ยก็เยอะๆตามเช่นเดียวกัน ซึ่งหลักๆแล้วคือ ถุงตรานักผจญภัยนะครับ ที่จะมีโอกาสได้รับตราสีชมพูเนี่ย 10% แล้วก็ตราสีม่วงอยู่ที่ประมาณ 90% อันเนี้ยสามารถแชร์ร่วมกันได้นะครับของรางวัลอื่นก็เช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องพัฒนาสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง แล้วก็พวกยาปั๊มยาอะไรต่างๆครับ แล้วก็การอัพขั้นสัตว์เลี้ยงมีสูตรอาหารซึ่งมันดีมากๆครับ ที่จะทำให้เราสามารถทำ damage ธาตุต่างๆได้ เพราะว่าบางสูตรอาหารเนี่ยเราไม่สามารถ craft ได้นะครับ ถ้าเรายังไม่มีสูตรในการ craft นั่นเอง วัตถุดิบได้จากการที่เราไปสำรวจพื้นที่ต่างๆ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี และอีกจุดหนึ่งเลยก็คือที่มันจะส่งผลต่อกิจกรรมโดยตรงก็คือพาหนะจำที่ผมบอกเพื่อนๆข้างต้นได้ไหมครับว่ามันมีใบเลือกพาหนะในร้านค้ามาใช่ไหมครับ ซึ่งเราสามารถมาปลดล็อกพาหนะพวกนี้ได้ และเวลาเราปลดล็อกพาหนะพวกนี้ครับ มันจะเป็นการเก็บสะสม stack ไว้ทุกคน ตั้งแต่ 1 ดาวจนถึงกระทั่ง 9 ดาว แต่ละ stack ที่ปรากฏนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ร่างกายว่องไวจิตวิญญาณเปิดใช้เอฟเฟกต์นะครับไอเนี้ยจะเป็นเอฟเฟกต์ที่จะทำงานก็ต่อเมื่อเพื่อนๆกดหลบหลีกทุกครั้งนะครับเอฟเฟกต์จะเพิ่มคิดว่าน่าจะเป็นพวกหลบหลีกขั้นสูงหรือว่าพวกประสานพลังนะครับถึงจะทำให้เอฟเฟกต์เคลื่อนที่เร็วบวก10แล้วก็ damage โจมตีปกติบวก2กับ damage skill บวก2เนี่ยทำงาน เพราะว่าตอนที่เราเอาขึ้นมามันไม่สามารถได้วิ่งเร็วขนาดนั้นเมื่อเทียบกับการที่แปลงร่างเป็นไซตามะนะไซตามะยังวิ่งเร็วกว่า ส่วนอันสุดท้ายนี่ก็จะเป็นเพิ่มความเร็วเป็น 10นะครับโจมตีปกติเป็น 4 แล้วก็ damage skill บวก 4 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมุด stack ต่างๆ ที่จะถูกปลดล็อกเข้ามา และนอกจากนี้ครับ การที่เพื่อนๆทำพวกนี้มันก็จะสามารถให้รับตราใช่ไหมครับ ซึ่งไอตราพวกนี้แหละครับ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตสำหรับสายฟรีในกรณีที่คุณโคตรจะดวงดี เพราะว่าการที่คุณจะได้รับตราพวกนี้ใช้เองก็ดี แต่ถ้าขายได้ก็ร่ำรวยนะครับ เพราะว่าราคาพวกการขายตราหรือว่าการประมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงจะลงเดี่ยวไปเรื่อยๆก็ได้ หรือจะลงในส่วนของประกาศจับก็ได้ครับในเมือง ของเรานะครับผมนี่ก็จะมีหน้าต่างประกาศจับซึ่งในส่วนนี้ครับให้รอในการอัปเดตในแต่ละสัปดาห์นะครับเพราะว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยภารกิจก็จะแตกต่างกันไปเรื่อยๆถ้าเจอภารกิจที่ได้ตราที่ทุกคนต้องการครับแนะนำว่าให้ลงนะครับเช่นพวกนี้มันจะเป็นโจมตีกายภาพโจมตีเวทใช่ไหม สามารถซื้อขายได้ก็สามารถไปดูในส่วนการขายว่าเอ้ยตอนนี้มีใครขายไหมไม่มีทุกคนดูดิคือขายได้มันก็ขายได้แพงอยู่นะแล้วก็สามารถสะสมพวกนี้ขายได้เรื่อยๆแล้วเวลาเราได้ทองมาครับสามารถเอาทองไปขายในตลาดค้าเพราะสุดท้ายแล้วระดับ top เซิร์ฟที่เขาอยากจะทำค่าพลังหรือว่าในวันที่ตัวเกมมีการปลดล็อกในส่วนของอาชีพใหม่ max level ใหม่ที่ตัวละครใหม่เนี่ยกำลังจะมาเร็วๆนี้ผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยจะเริ่มสร้างของกันใหม่หรือว่าทำของกันใหม่หรือว่าถ้าตัวเกมมีใบ trans อาวุธหรือว่า trans ของต่างๆหรือเปลี่ยนอาชีพมาเนี่ยก็อาจจะมีมาในส่วนนั้นก็ได้แต่ผู้เล่นที่กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยการหาซื้อทองมาในการของตีบวกหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยถ้าคุณดองไว้เยอะๆเนี่ยเวลาขายตอนนั้นเนี่ยบอกเลยครับว่าร่ำรวยแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงนี้ครับว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ